สวัสดีครับผมร้าน ไรเดอร์สปีด ระยองครับ จะมารีวิวครับ Honda ครับคันนี้ Honda Rebel สามร้อย ครับผม ปี สองพันสิบแปด ครับ จดปี สองพันยี่สิบ ครับผม เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับผม ยางหน้ายังใช้ได้อยู่ครับผม คันนี้ค่อนข้างเดิมๆครับ ชุดโซ่สเตอร์ก็ยังใช้ได้ครับ ชุดโซ่สเตอร์ยังใช้ได้ครับผม ยางหลังก็ยังเต็มๆอยู่ครับ ท่อเดิมครับ อ่าเดี๋ยวดูเลขไมล์ครับผม คันนี้วิ่งมาน้อยครับ เก้าพันหกร้อย กิโลครับผม อ่าเดี๋ยวเช็คระบบไฟครับ ไฟต่ำไม่สูงใช้ได้ครับผม คันนี้มีไฟหมาก ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้ได้ครับ แต่ดังครับผม ระบบไฟหลังก็ใช้ได้ครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้ได้ ไฟเบรกใช้ได้ครับผม สนใจก็มาดูรถได้ครับที่ร้าน ไรเดอร์สปีด ระยองครับผม ครับ สวัสดีครับ